ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสาธิตการรายงานข้อมูลสำหรับผู้ใช้งานฐานข้อมูลกลาง องค์ความรู้และแพลตฟอร์มการประมวลผลด้านบุคลากรด้านกีฬา และนันทนาการอย่างมีประสิทธิภาพ สารานุกรมกีฬาแห่งประเทศไทย หรือ Sports Almanac จุดมุ่งหมายหลักของโครงการคือ รวบรวมและนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับกีฬาในประเทศไทย ผู้ใช้งานสามารถใช้ฟังก์ชันการรายงานข้อมูลเพื่อทำการเพิ่ม ลบ หรือแก้ไขข้อมูลภายใต้การดูแลของตนเองได้ โดยผู้ใช้งานจำเป็นจะต้องเริ่มต้นจากการเข้าสู่ระบบด้วยวิธีการที่รองรับคือ ใช้อีเมลและรหัสผ่าน หรือทำการเข้าสู่ระบบผ่านแอปพลิเคชันไทยดี หากใช้การเข้าสู่ระบบผ่านแอปพลิเคชันไทยดี ผู้ใช้งานจะต้องทำการเตรียมแอปพลิเคชันไทยดีให้พร้อมสำหรับการสแกน QR Code ที่ระบบจะแสดง เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนและเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จ ระบบจะแสดงหน้าโปรไฟล์ของฉัน โดยผู้ใช้งานสามารถสังเกตปุ่มเข้าสู่เมนูรายงานข้อมูลได้บริเวณด้านขวาของปุ่มจัดการโปรไฟล์ เมื่อคลิกแล้ว ระบบจะแสดงหน้าเมนูรายงานข้อมูลพร้อมกับเมนูย่อย ซึ่งแบ่งหมวดหมู่ตามประเภทของข้อมูล การบริหารจัดการข้อมูลศูนย์ฝึกกีฬา เมนูนี้มีรูปแบบการจัดการเช่นเดียวกันกับเมนูบริหารจัดการข้อมูลสนามกีฬา โดยแสดงรายการศูนย์ฝึกกีฬาให้แก่ผู้ใช้งาน เพื่อดำเนินการเพิ่ม แก้ไข ลบ และดาวน์โหลดข้อมูลได้ ซึ่งมีหลักการทำงานเดียวกันกับการจัดการข้อมูลสนามกีฬา คือการเลือกเพิ่ม หรือแก้ไขข้อมูลได้ จากนั้นทำการเพิ่ม หรือแก้ไขข้อมูลผ่านแบบฟอร์มที่ปรากฏ และทำการบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบ ภายในแบบฟอร์มจะประกอบไปด้วย รายละเอียดศูนย์ฝึกกีฬา ข้อมูลศูนย์ฝึกกีฬา บริการอื่น ๆ และด้านอาคารสถานที่ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัย ซึ่งเพิ่มเติมจากแบบฟอร์มสนามกีฬา รวมถึงผู้ใช้งานสามารถดูคำอธิบายช่องกรอกข้อมูลนั้นๆได้จากบริเวณที่มีเครื่องหมายดังภาพ อีกทั้งผู้ใช้งานยังสามารถทำการเปิดหรือปิดการมองเห็น และส่งคำขอปักหมุดไปยังผู้ดูแลระบบได้อีกด้วย ในส่วนท้ายจะแสดงแบบฟอร์มเพิ่มข้อมูลแสดงวันเวลาเปิดปิด ค่าบริการ สิ่งอำนวยความสะดวก และการเพิ่มศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาภายในศูนย์ฝึกกีฬา เมื่อเพิ่มข้อมูลแล้วจำเป็นจะต้องคลิกบันทึกข้อมูล จึงจะถือเป็นการจบขั้นตอน ผู้รายงานข้อมูลสามารถคลิก จัดการความคิดเห็น หรือตรวจสอบปัญหาเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ สำหรับความเห็น ผู้ดูแลกิจกรรมสามารถทำการตอบกลับได้โดยพิมพ์ข้อความลงในช่องกรอกข้อความ จากนั้นคลิก ส่งความเห็น เพื่อส่งข้อความกลับไปยังผู้ใช้งานที่หน้าแสดงรายละเอียดสนามกีฬา สำหรับการรายงานปัญหา ผู้ดูแลกิจกรรมสามารถทำการปรับปรุงสถานะเป็น กำลังดำเนินการ หรือดำเนินการเสร็จสิ้น แล้วจึงทำการบันทึก เมื่อทำการเพิ่มข้อมูลแล้ว กรณีต้องการแก้ไข สามารถคลิกที่ปุ่มบริเวณดังภาพ จากนั้นระบบจะแสดงแบบฟอร์มสำหรับแก้ไขข้อมูล โดยผู้รายงานข้อมูลสามารถทำการแก้ไขข้อมูลตามต้องการ จากนั้นคลิกปุ่ม บันทึก จึงจะถือเป็นการจบขั้นตอน กรณีต้องการลบข้อมูล สามารถคลิกที่ไอคอนถังขยะบริเวณดังภาพ จากนั้นกรอกแบบฟอร์มยืนยันการลบ และคลิกยืนยันการลบ เพื่อทำการนำข้อมูลออกจากระบบ ลำดับสุดท้าย การดาวน์โหลด สามารถคลิก ดาวน์โหลด จากนั้นระบบจะเริ่มดาวน์โหลดไฟล์ Excel ซึ่งผู้รายงานข้อมูลสามารถเปิดดู โดยจะเป็นรายการข้อมูลที่แสดงภายในเมนูทั้งหมด